สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
คุณเคยไหมคะ อยู่ๆ คนที่เคยเห็นคุณมีค่า กลับเริ่มมองว่าคุณไม่ดีเท่าคนอื่นขึ้นมาเฉยๆ เริ่มพูดถึงใครบางคนที่ทำอาหารเก่งกว่า พูดถึงผู้หญิงคนนั้นที่แต่งตัวเก่ง ทำงานคล่อง หรือบอกว่าแฟนเก่าเข้าใจเขามากกว่า มันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกผลักออกจากใจเขาทีละนิด ทั้งที่คุณเองก็ยังอยู่ที่เดิม ยังรักเขาเท่าเดิมค่ะ คลิปนี้อยากชวนคุณมานั่งพักใจด้วยกัน เราจะคุยกันแบบตรงๆ ด้วยความเข้าใจ และหวังว่าจะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณได้บ้าง ไม่มากก็น้อยค่ะ
มันเริ่มต้นจากคำพูดเล็กๆ ที่เหมือนไม่เจ็บ แต่กลับเจ็บค่ะ แฟนเก่าผมเขาทำอาหารเก่งมากเลยนะ เพื่อนร่วมงานผมน่ะเก่งมากเลย จัดการทุกอย่างเป๊ะสุดๆ หรือบางทีก็พูดเหมือนชื่นชมคนอื่น แต่กลับทำให้เรารู้สึกด้อยลงในทันทีค่ะ คำพูดแบบนี้ถ้ามีแค่ครั้งเดียวอาจไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่เมื่อมันเกิดซ้ำๆ เมื่อเขาเริ่มพูดถึงคนอื่นบ่อยกว่าพูดถึงเรา เริ่มชมคนอื่นบ่อยกว่าชมเรา เราอาจไม่กล้าพูดออกไป แต่ในใจเรารู้ค่ะว่าอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป สิ่งที่เจ็บไม่ใช่แค่คำเปรียบเทียบ แต่คือความรู้สึกว่า เราไม่ใช่ตัวเลือกแรกอีกต่อไปแล้วค่ะ เรากลายเป็นเพียงตัวเปรียบเทียบกับคนที่เขาคิดถึง บางทีอาจเป็นคนเก่า บางทีอาจเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตเขา หรือบางทีอาจเป็นคนที่เขายังไม่รู้ตัวว่ากำลังให้ความสนใจค่ะ ความเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องที่ผิดเสมอไปค่ะ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันคือมีดบางๆที่กรีดหัวใจเราไปทีละนิดค่ะ จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่า ฉันดีไม่พอสำหรับเขาแล้วหรอ ฉันต้องเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ถึงจะเป็นคนที่เขารักอีกครั้งคะ หลายคนพยายามปรับตัว พยายามแต่งตัวให้เหมือนคนที่เขาชื่นชม พยายามเปลี่ยนบุคลิก พยายามเรียนรู้เรื่องที่ตัวเองไม่ถนัด แค่เพื่อให้เขามองเราด้วยสายตาแบบเดิมอีกครั้งค่ะ แต่ผลลัพธ์คือเราเหนื่อย เหนื่อยกับการเป็นคนอื่น เหนื่อยกับการวิ่งไล่ให้ทันความคาดหวังที่ไม่ใช่ของเรา และในที่สุดเราเริ่มหายไปจากตัวเองทีละนิดค่ะ บางคนเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง เริ่มไม่กล้าพูด ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำในสิ่งที่เคยเป็นธรรมชาติของตัวเอง เพราะกลัวว่าเขาจะเปรียบเทียบอีก กลัวว่าเขาจะมองว่าเรายิ่งห่างไกลจากมาตรฐานที่เขาวางไว้ค่ะ เรารู้ดีว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะชอบหรือชื่นชมคนอื่นได้ แต่ถ้ามันทำให้คนที่อยู่ข้างๆรู้สึกแย่ มันไม่ใช่ความชื่นชมอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันคือการทำร้ายความรู้สึก โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นจากคนที่เรารักมากที่สุด หลายครั้งคนที่เปรียบเทียบอาจไม่รู้ตัว เพราะเขาอาจไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย แต่ถ้าเราต้องอดทนกับคำพูดเหล่านั้นไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเจ็บแบบเงียบๆ เจ็บแบบไม่มีเสียง และยิ่งเงียบ ยิ่งเจ็บค่ะ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การทะเลาะกันตรงๆ แต่คือการเก็บไว้เงียบๆ แล้วค่อยๆ ถอยห่างออกจากกัน โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่า เขาค่อยๆทำให้เราหายไป ด้วยคำเปรียบเทียบเล็กๆ ที่เขาคิดว่าไม่มีอะไรค่ะ คุณอาจเคยเจอประโยคแบบนี้ เธอควรจะออกกำลังกายเหมือนคนนั้นบ้างนะ ทำไมเธอถึงพูดไม่เข้าใจเลย เพื่อนผมเข้าใจง่ายกว่านี้เยอะ แม่ผมบอกว่าแฟนเก่าผมพูดเพราะกว่านี้เยอะ ถ้าคุณได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ อย่ามองข้ามมันนะคะ เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือสัญญาณบางอย่างในความสัมพันธ์ ที่บอกว่าอีกฝ่ายอาจเริ่มมีใจให้ใครอีกคน หรือกำลังใช้คนอื่นมาเป็นตัววัดว่าเราดีพอหรือไม่ค่ะ แล้วแบบนี้เราควรทำยังไง ควรเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเหมือนที่เขาต้องการหรือเปล่า ควรอดทนและหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเลิกเปรียบเทียบไหม บางทีคำตอบที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่คือการกลับมาฟังหัวใจของตัวเองอีกครั้งค่ะ ว่าคุณกำลังรู้สึกยังไง คุณยังมีค่าในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม และคุณยังยอมเป็นคนที่ถูกลดค่าจากคำเปรียบเทียบไปได้นานแค่ไหนคะ การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลาว่า ฉันดีพอหรือยัง มันไม่ใช่ความรักค่ะ แต่มันคือความกดดันที่ปลอมตัวมาค่ะ ความรักที่ดี ไม่ควรทำให้เรารู้สึกด้อย ไม่ควรทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง และไม่ควรทำให้เราต้องแข่งกับใคร เพื่อชนะใจคนที่เคยรักเราค่ะ
บางทีคำพูดที่ฟังดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจ ก็อาจทิ้งรอยแผลในใจเราไว้ได้นานกว่าที่เขาคิดค่ะ
เพราะคนที่เรารักมากที่สุด ก็คือคนที่มีพลังจะทำให้เรารู้สึกไม่พอได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ การถูกเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่มันคือการกดค่าความเป็นตัวตนของเรา เหมือนเขากำลังบอกว่า เรายังไม่ดีพอสำหรับเขา และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆ เราก็เริ่มมองตัวเองเปลี่ยนไป จากคนที่เคยมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น กลายเป็นคนที่เอาแต่ถามตัวเองว่า ฉันควรจะดีกว่านี้ตรงไหน เขาจะรักฉันมากขึ้นไหม ถ้าฉันเปลี่ยนตัวเอง ฉันผิดเองหรือเปล่าที่ไม่เหมือนคนที่เขาชื่นชม คำถามเหล่านี้ไม่ได้เกิดเพราะเราผิด แต่มันเกิดจากความรู้สึกสูญเสียความมั่นคงทางใจ ในความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดของเราค่ะ คนที่รักเราจริง เขาจะไม่ทำให้เราต้องแข่งกับใคร เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเอาชนะคนอื่นถึงจะได้ความรักของเขา เพราะในความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ต่างฝ่ายต่างควรยืนอยู่ข้างกัน ไม่ใช่เปรียบกันไปมาค่ะ แล้วถ้าคนที่เรารักไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย และยังคงใช้คำเปรียบเทียบเป็นเครื่องมือที่จะสื่อสารความไม่พอใจหรือความคาดหวังของเขาอยู่เรื่อยๆ เราก็ต้องตั้งคำถามกลับกับตัวเองอย่างจริงจังว่า เรายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกนานแค่ไหน บางคนอดทนเพราะกลัวเสียเขาไป บางคนอดทนเพราะอยากเป็นคนที่เขาภูมิใจ แต่ในความอดทนนั้น เรากำลังค่อยๆเสียตัวตนของเราไปหรือเปล่าคะ การเติบโตในความรักที่ดีควรเป็นการเติบโตที่ทั้งสองฝ่ายได้พัฒนาร่วมกัน ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เข้าใกล้ในสิ่งที่อีกฝ่ายเปรียบเทียบไว้ในใจค่ะ และหากคุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณได้รับจากความรัก ไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นคำตัดสิน ความกดดัน และความไม่พอเพียง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้เขารักคุณมากขึ้น แต่คุณควรเริ่มรักตัวเองมากขึ้นต่างหากค่ะ เพราะคุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็น และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครอื่น เพื่อให้ใครมารักคุณอย่างแท้จริงค่ะ บางครั้งการเลือกถอยออกมา ไม่ใช่เพราะเราไม่พยายาม แต่เพราะเราไม่ควรต้องพยายามในความสัมพันธ์ที่ควรจะปลอดภัยและสบายใจค่ะ
ขอให้คุณจำไว้นะคะ ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขันกับใคร คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครเปรียบเทียบคุณกับอีกคน และคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครมาตัดสินว่า คุณพอหรือไม่พอค่ะ
คุณมีคุณค่าในแบบของคุณ คุณอาจจะไม่เหมือนแฟนเก่าเขา อาจจะไม่ทำกับข้าวเก่ง ไม่พูดเพราะแบบใครบางคน ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนที่เขาชื่นชม แต่คุณคือคุณ คุณมีความอบอุ่นในแบบที่ใครคนอื่นไม่มี คุณมีความจริงใจที่ไม่ปรุงแต่ง และคุณมีความรักที่เต็มเปี่ยมให้เขาในแบบที่คุณทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องสวมบทบาทของใคร เพียงเพราะอีกฝ่ายอยากให้คุณเป็น เพราะคนที่รักคุณจริงจะไม่ขอให้คุณเปลี่ยนเพื่อเป็นใครอีกคน เขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็น และเติบโตไปด้วยกันค่ะ หากวันนี้คุณรู้สึกเจ็บ เพราะคำเปรียบเทียบที่เหมือนคำลอยๆ แต่ทิ่มใจ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอเลยค่ะ คุณแค่รู้สึกผิดหวัง เพราะคุณหวังว่าจะได้รับความเข้าใจจากคนที่คุณรักมากที่สุด มันไม่ผิดที่คุณจะรู้สึกเสียใจ มันไม่ผิดที่คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับความรักครั้งนี้ และมันไม่ผิดเลย ถ้าคุณจะเริ่มกลับมารักตัวเองก่อนค่ะ บางทีการได้อยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องกังวลว่าจะดีกว่าใคร อาจจะเป็นความสุขที่เรียบง่าย แต่กลับเติมเต็มใจเราได้มากกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าเราค่ะ อย่าปล่อยให้คำของใครมาลบล้างคุณค่าของตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้สายตาของใคร มากำหนดว่าคุณควรรู้สึกแย่กับตัวเองหรือไม่ค่ะ คุณคือคนที่น่ารักในแบบของคุณ คุณอาจจะเงียบ ไม่วุ่นวาย แต่คุณมีความจริงใจ คุณอาจไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คุณพยายามทุกวันเพื่อให้รักนี้เดินไปด้วยกัน และนั่นคือสิ่งที่ควรได้รับการยอมรับ ไม่ใช่เปรียบเทียบค่ะ หากวันนี้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเท่าที่ควร ไม่เป็นไรค่ะ เพราะคุณสามารถกลับมาเห็นค่าของตัวเอง และเดินออกมาอย่างสง่างามได้เสมอค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตนี้คุณมีแค่หนึ่งเดียว อย่ามอบมันให้กับใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณน้อยไปค่ะ และหากยังไม่พร้อมจะเดินออกมา แค่เริ่มจากการพูดกับตัวเองทุกวัน ว่า ฉันมีค่า ฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ฉันคู่ควรกับความรักที่ไม่ทำให้รู้สึกด้อย ก็พอแล้วค่ะ เพราะคุณคือคนที่พิเศษที่สุด เมื่อคุณเชื่อในตัวเอง โลกจะเริ่มเห็นแสงจากคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่กับที่พักใจมาจนถึงนาทีนี้นะคะ หากสิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้ตรงกับความรู้สึกของคุณ ขอให้รู้ไว้นะคะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ใครที่เคยถูกเปรียบเทียบ ใครที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่พอสำหรับใครบางคน ขอให้คุณกลับมามองตัวเองอีกครั้ง ด้วยความเข้าใจและเมตตาค่ะ คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งที่สุดในสายตาใคร คุณไม่ต้องชนะใคร คุณแค่ต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง และรักตัวเองให้มากพอที่จะไม่ยอมลดค่าตัวเอง เพื่อความสัมพันธ์ที่ไม่มีความเคารพค่ะ เพราะความรักที่ดี คือความรักที่ทำให้เราอยากเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ใช่ความรักที่ทำให้เรารู้สึกด้อยลงทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขาค่ะ อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองนะคะ และถ้าวันไหนคุณเหนื่อย ไม่มั่นใจหรือสับสน ที่นี่ที่พักใจยังจะรอฟังคุณเสมอค่ะ เจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณหลับฝันดี และรักตัวเองมากกว่าเมื่อวานนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ หวาย วิเชียพรสิมพิรา
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ